จำภาคต่อที่แฟนๆรอคอยมากที่สุดภาคหนึ่งได้ไหม การกลับมาของสงครามยุคใหม่ที่ดุเดือด ใช่แล้วผมกำลังพูดถึง Command and Conquer Generals 2 แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเราไม่เคยได้เล่นเกมมาเลยล่ะ นี่คือเรื่องราวของเกมที่ถูกเปลี่ยนชื่อ และสุดท้ายก็ถูกยกเลิก Command and Conquer 2013 ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยมันถูกประกาศมาชื่อ General 2 อย่างยิ่งใหญ่ พัฒนาโดยสตูดิโอใหม่ ซึ่งในตอนนั้นชื่อว่า Victory Game และใช้ Engine สุดเทพอย่าง Frostbite 2 ก็ Engine Frostbite ของ EA กับ DICE เนาะ กราฟิกที่ปล่อยออกมานั่นคือสวยงามอลังการงานสร้างมาก โชว์ให้เห็นฝ่ายต่างๆ ที่คุ้นเคยในรูปแบบใหม่ เช่น
And commandandconquer.
สหภาพยุโรปหรือ EU ที่มาแทน USA ในตอนแรก
Ambitious, somewhat ominous single-state entity having been essentially sidelined in the first Generals conflict,
กองทัพ ปลดปล่อยโลก GLA สุดแสบ และพันธมิตรแห่ง เอเชียแปซิฟิกหรือ APA
are aiming to prove themselves on the global stage.
ที่ดูเหมือนว่า จะเป็นวิวัฒนาการของฝ่าย China ดูเหมือนจะเป็นภาคต่อในฝันใช่ไหม แต่แล้วทิศทางก็เปลี่ยนไป
From a gameplay perspective,
EA อีกแล้ว
EU brings cutting-edge technology,
ได้ประกาศว่าเกมนี้ จะไม่ได้เป็น General
notably railguns,
2 แบบเกมกล่องเต็มๆ
powerful, efficient unit,
แต่จะเปลี่ยนเป็นเกม Free to Play เอาอีก
and the
แล้ว EA
Secure Army, APA,
คือเกม Live Service แน่ๆ
Secret Pacific Rim nations
ในชื่อว่า Command and Conquer เฉยๆ
organized around China and unified Korea,
โดยมีเป้าหมาย ว่า จะค่อยๆเพิ่ม
joined together in a pact of mutual cooperation.
เนื้อหา จากจักรวาล Command Conquer อื่น เช่น Tiberium หรือ
The APA is the most dominant, geopolitically
Red Alert เข้ามาในอนาคต และเริ่มต้นด้วยจักรวาล
powerful faction in the Generals universe circa 2023.
Generals ก่อน คือ Live Service เต็มรูปแบบอะ การเปลี่ยนเป็น Free to Play เนี่ย
This has led to a certain amount of hubris on their part.
คือจุดเปลี่ยน สำคัญและมันสร้าง ความกังวล และเสียงวิจารณ์อย่างหนักมากจาก
Notably,
แฟน C&C ทั่วโลก
while the APA military is undeniably a force to be reckoned with,
แฟนๆ กลัวระบบ Pay to Win ที่ต้องฟาร์มทรัพยากรอย่างหนัก
they lag technologically behind that of the EU.
การที่ต้องซื้อนายพลหรือ unit ต่างๆและกลัวว่า gameplay หลักๆเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยน
In-game, the APA emphasizes nukes, flame weapons,
ให้เข้ากับโมเดลธุรกิจแบบ Free to Play
production efficiency, and, of course,
จนเสียความเป็น C&C ดั้งเดิมไป
ridiculously powerful tanks
เกมได้เปิดทดสอบในช่วง
such as the iconic Overlord.
Closed Beta และ Beta อยู่พักหนึ่ง และเสียงตอบรับจากผู้ทดสอบนั้น ดูเหมือนจะยืนยันความกังวลเหล่านั้น สุดท้ายในเดือนตุลาคมปี 2013 EA ก็ได้ประกาศยุติการพัฒนาเกม Command and Conquer 2013 หรือ General 2 อย่างเป็นทางการ โดยให้เหตุผลว่าเกมไม่สามารถไปถึงมาตรฐานที่ตั้งไว้ ก็แถ <laughs> และไม่ตรงกับความคาดหวังของแฟนๆ มันคือการปิดฉากความหวังของแฟนๆ General อย่างน่าเศร้า เกมดูมีศักยภาพสูงด้วย Frostbite Engine ภาคต่อที่รอคอย กลายเป็นเพียงเกมที่ถูกยกเลิกอีกเกมหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ Command and Conquer ที่ทิ้งไว้เพียงคำถามว่าถ้ามาออกขายจริงจะเป็นยังไง ก็น่าจะเละแหละ เล่นทำ live service ขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้แล้วก็มีเกม C&C Live Service เป็น Command Rival กับ Legion ใช่ไหม มี Red Alert 2เลยนะ